สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่องของอรอุมาต้นไม้สวยจะพามาชมต้นไม้ในวันที่ฝนตกนะคะ ดูต้นไม้ในวันที่ฝนตก โอ้โหหลงต้นนี้สวยนะเนี่ย ย้ายไม่ทัน ดูฝั่งนู้นก็เหมือนกันโดน น้ำจากชายคา ต้องได้ย้ายแล้วทีเนี้ย โดนแบบเต็มๆเลยน้ำหยดลงมาจากชายคาดูสิ บนเอ็นอันนี้ เป็นสมาน เป็นอะไรก็โดน พอหลังจากฝนหยุดค่ะ ก็ย้ายไอ้ บอนสีที่มัน ตรงกับชายคาข้างบนเนี่ยค่ะ ตรงกับชายคาข้างบนเนี่ย ก็เลยย้าย ไปอยู่ตาม ข้าง ผนัง บริเวณแคบค่ะ อยู่ข้างหลัง ตรงนี้ก็อยากจะปลูกก็เลยปลูก ดู ว้าว ส้มจี๊ด สุกแล้วนะจ๊ะ ส้มจี๊ดด่าง ต้นไม้หลังฝนตก มิ่งมงคลค่ะ กวักมรกต ด่าง อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรออมทรัพย์หรือออมนางนี่แหละค่ะ สาวน้อยปะแป้ง สวย อันนี้คือเสน่ห์จันทองค่ะ หลังฝนหยุดค่ะ สวยงามมากเลย นั่นคือนางไหมค่ะ อันนี้เป็นไก่สุดสงวนหรือเปล่านะ ตัวนี้นะ นี่ ป้ายหาย หงสุวรรณเห็นแอบอยู่ตรงนี้ เบียดเบียดกันอยู่แล้วต้นไม้คุณครูผึ้งอะค่ะ อันนั้นก็จะมีเสน่ห์โกเมนเต็มเลยค่ะ ได้หลายกระถางเลยค่ะ แต่ชอบมากเลย สีของเขา ใช้สูตรอันนั้นนะคะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งค่ะว่าใช้สูตรอะไร ได้สูตรปุ๋ยมาค่ะ ก็เลยลองผิดลองถูก อยากให้เขากัดสี กัดจริงๆค่ะ อันนี้คือกัดตั้งแต่หลอดเล็กๆที่เขางอกขึ้นมาเลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กดติดตาม ช่องของอรอุมาต้นไม้สวย แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ คุณครูผึ้งจะบอกสูตรสำหรับ เดี๋ยวจะบอกสูตรในการทำให้ต้นฮกหลงต้นนี้ เขากัดสีสวยแบบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ นี่ไงต้นนี้ก็กำลังจะกัดเหมือนกันค่ะ กัดสีเหมือนกัน บ๊ายบาย